เก็บผักไปกินกับขนมจีนค่ะพี่น้องน้ำแรงเสร็จขนมจีนน้ำยาปลานะคะ ดูค่ะพี่น้องผักกาดหลายหลายค่ะพี่น้อง ผักกาดได้แล้วค่ะพี่น้อง ผักกาดนะคะเลิกงานแล้วค่ะก็เลยสิมา ว่าเสร็จน้ำยาขนมจีนมาแรงนะคะพี่น้อง พอแล้วค่ะ เมืองสีกำลังตัดผักแป้นนะคะพี่น้องหรือว่าผักกุยช่ายนั่นเองนะคะ
ตัดแป้นพี่น้อง ตัดผักบุ้งน้ำผักแกง
ตัดผักบุ้งน้ำก็ได้
โอ้หลายๆครับ ผักแป้นพี่น้อง แล้วติตัดผักบุ้งครับ นี่ตัดรอบสองครับ ตัดผักบุ้งแล้วไปตัดกันต่อ แมงลัก
อืม
ใบอีตูติ
ใบแมงลักผักอีตู
ใบแมงลักอันนี้ใบผักอีตูพี่น้องตะไคร้ก็มีนะ ตะไคร้ยังสะระแหน่เป็น สะระแหน่ หอมหอม อันนี้ใบกะเพราครับ เอามาแต่ต้นน้อยๆขอเอื้อยเพิ่นมา ผักอีตูนี่ขอเอื้อยเพิ่นมาคือกันต้นน้อยๆคือกันครับอันนี้แตก เลือกแตกลายแล้วครับ มาตัดเลย อันนี้สิไปใส่ออมเนื้อพี่น้องใส่ออมเนื้อ เฮ็ดขนมจีนกับออมเฮ็ดไว้กินมื้ออื่น จะซื้ออยู่รถไทยนี่โอ้150ขึ้นละพี่น้อง มีแต่150มีแต่5,000วอน5,000วอน5,000วอนนี่ก็150บาทไทยเฮา นี่ซ้ำนี่บ่ต่ำกว่า20,000นี่ บ่ต่ำกว่า600ไปก็ซื้ออยู่รถไทย <laughs> อันนี้คือมีสุยางครับ ของเฒ่าแก่กับมีผักสุยางมีหอมกระเทียมแล้วก็ ผักกาดนี่ แล้วก็หัวไชเท้าก็ มีหลายอย่างครบสูตรเลยครับอยู่นี่
จ้าพี่น้องตอนนี้เฮากำลังลวกเส้นขนมจีนนั่นเองนะคะพี่น้องเดี๋ยวรอให้เพิ่นฟูขึ้นมานะคะเฮาก็จะไปล้างด้วยน้ำเย็นนะคะพี่น้องนอกน้ำเย็นเดี๋ยวเฮามาล้างขนมจีนเด้อค่ะพี่น้อง
น้ำร้อน
สักครู่ค่ะ แกงอ่อมหนุ่มเมืองศรีค่ะพี่น้องอ่อมเนื้อนะคะ อ่อมเนื้อใส่ผักเยอะๆนะคะ พี่น้องใส่ผักบักเขือแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็บักฟักทองแล้วก็บวบนั่นเองนะคะ พี่น้อง หลายอย่างหลายแนวเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ผักสุกก่อนค่ะพี่น้อง
ขนมจีน
อันนี้ หม้อนี่นะคะน้ำยาขนมจีนค่ะพี่น้องกำลัง ต้มเนื้อปลานั่นเองนะคะพี่น้องเดือดใกล้สิได้ตำแล้วค่ะพี่น้อง เนื้อปลาสุกแล้วค่ะพี่น้องแล้วเรามาตำน้ำยาขนมจีนนำกันเลยค่ะพี่น้อง น้ำยาขนมจีนได้ที่แล้วค่ะพี่น้องเดือดแล้วค่ะ โอ้เนื้อปลา ฟูขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยความเนื้อครับพี่น้อง มันเด็กแซ่บแห้ง พี่น้องเบิ้งพวกน่ะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับหนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ สีพาพี่พาน้องมากิน ข้าวแลงนำกันครับผม
กินขนมเส้นนำกันพี่น้อง
ก็สิมีขนมเส้นครับพี่น้องนะครับอันนี้ผักแก้มเนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำยาขนมเส้นครับผม <coughs> สาวเมืองขอนมันเฮ็ด
น้ำยาปลาค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็น อ่อมเนื้อครับพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีเฮ็ดแล้วนี่หั่นฮ้อนๆเลยใหม่ๆครับผม มากินนำกันเลยครับพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีกินไปแน่แล้วล่ะครับเนี่ย <laughs> หิวหลาย มาครับกินข้าวแลงนำกันพี่น้องครับ
สาวเมืองขอนสิกินขนมจีนแล้วค่ะพี่น้อง
นี่แหละครับชีวิตต่างแดนพี่น้อง
มาเด้อค่ะพี่น้อง ผักหลายๆผัก มีผักถั่วงอกแล้วก็ผักบุ้งนะคะแล้วก็มีผักกาดนะคะผักกาดที่เพิ่นใส่เฮ็ดกิมจิค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกิมจินะคะพี่น้องกิมจิเกาหลีนั่นเองนะคะ นี่กิมจิผักตัวนี้นะคะพี่น้องมากินนำกันเลยจ้า
เมืองศรีนำ ออมกันเลย
พอมันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ผักหลายๆเนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยวสาวมังคอนเอาลงข้างล่างค่ะพี่น้อง น้ำยาปลาจ้า ผักบุ้ง แล้วก็ถั่วงอกค่ะพี่น้อง
ถึงเพิงหัว
ใส่พริกป่นลงไปนะพี่น้องแซ่บ
มาพี่น้อง ข้าวแลงนำกันครับ หลังจากเลิกงานมาก็พากันเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
ใช่ปะ ชิมอ่อนพี่น้อง แซ่บ ใส่พริกป่นลงไปค่ะพี่น้อง มา เดี๋ยวหยวนกันมาเด้อ น้ำกันจ้า
สองเฒ่าครับพี่น้อง เลิกงานแล้วก็มิดซีรี พอแต่เลิกงานก็หาแนวกินพี่น้อง กินแล้วก็อาบน้ำนอนครับ โทรหาลูกหาหยัง มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย สู้งานต่อ แซ่บบ่
น้ำตาลใส่มา เผ็ด ให้พริกเพิ่ม น้ำตาลใส่ ตาล
ได้แล้ว
แอบอีก แตงก็อยู่สวนค่ะพี่น้อง
เอาบ่น้ำตาล
เอา ไอ้มังคอนมาปรุงด้วยค่ะพี่น้อง ใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำตาล
ใส่นมเส้นต่อครับ นะ ขนมเส้นน้ำยาปลาพี่น้อง ซิมกันแซ่บ
พี่ปนเนาะ
แซ่บแล้ว คิดอย่างไร น้ำ ใส่นมเส้นต่อพี่น้องนะ
กิมจิอังกับ กิมจิผักกาด ค่ะพี่น้อง ที่ผักกาดดองบ้านเฮาเนี่ย ผักบุ้ง ผักสวนครัวลุงเมืองศรีตัด อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเย็นแล้ว ยามมื้อเช้าประมาณ6 โมงนี่ก็ยังบ่ทันได้แจ้งเนาะ มืดจักหน่อยเลยเนาะ
พอฮอดหน้าหนาวมันก็ แจ้งช้าค่ำไว ปกติ6 โมงบนมืดอะ
มันนี้ก็ถอนต้นสตอค่ะพี่น้อง กลางแจ้งมาเลยกับนุ่มมะสี ไปตีเบ็ด ว่าหมามันเนี่ย
เลิกงานตีแบดข้าวหนึ่งว่าบ่คือ ก็เลยฝากมาเฮ็ดกับข้าว หมูสีเรียบร้อยแล้ว
สีกินได้เขาเนื้อขนมจีนพี่น้องเอ้ย สองอย่างเลย
หอมแซ่บอันนี้
เอาไปกินมื้ออื่นออม ย่ำผักเที่ยงจังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเฮ็ดกับข้าวไว้ โอ้แซ่บ ไปตกปลา ไปพ่อบักบวบพี่น้องเอ้ย โชคดีครับ
<laughs> บวบผู้ใดบุ บวบรัฐบาล อยู่ใน ทางปั่นจักรยานพี่น้อง
ถ้าซื้อก็สิหลายบาทเนาะสองหน่วย บ่ต่ำกว่า150 บาทไทย พ่อมานางลง ปิดคลิปก่อน
เนี่ยบอก
เบิ่งค่ะพี่น้องบักบวบ หน่วยไงค่ะหน่วยไงเนี่ย ถ้าซื้อนี่โอ้บ่ต่ำกว่า150 บาทอยู่นำรถไทยนะคะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวผัก แซ่บ
อันนี้ครับไทยกันแบบธรรมชาติเลยนะพี่น้อง <laughs> ไทยกันแบบธรรมชาติเลย เหมือนบ้านเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหนุ่มเมืองศรีแล้วก็สาวเมืองขอนฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องอย่าลืม
ครับผม
กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองศรีและก็สาวเมืองขอนเนี่ยนะคะพี่น้อง
ครับผม
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ